แต่จากที่น้องบอกอันนี้จริงๆแล้วน้องเล่ามาละเอียดมากตอนแรกเมื่อวานน่ะพี่ไม่ได้ว่างอะไรเลยนะแต่เห็น ส่งมาแล้วเปิดปุ๊บมันยาวมากพี่ก็เลยไปอ่าน น้องก็บอกว่าน้องตอบคำถามได้ดีมาก ได้ดีอะไรทุกอย่างคือเคลียร์หมดทุกอย่างจนพี่ตำรวจเขาบอกว่าผ่าน แล้ว ก็สบายใจก็ไปนั่งรอกับเพื่อนเนาะใช่ไหม อยู่ๆก็มีมาเรียกอีกรอบนึงแล้วบอกว่าน้องตกนะ คือยังไงเมื่อกี้ก็ผ่านอยู่เลยใช่ไหมเหมือนทุกคนที่ใครที่ผ่านการสัมภาษณ์มาแล้วจะรู้ว่าตอนแรกมีกรรมการ5คน นะคะแล้วก็มีกล้อง1ตัวด้วยใช่ไหม ในด่านแรก แต่จากที่น้องเล่าให้ฟังที่เรื่อง Facebook ก็คือพอ ครั้งแรกเขาบอกว่าผ่านอยู่ๆเขาก็มาเรียกใหม่บอกว่าไม่ผ่าน ทุกคนก็งงกันและก็อึ้งน้องก็ถามพี่ตำรวจคนที่มาบอกเนี่ยว่าเมื่อกี้ก็บอกให้ผมผ่านทำไมอยู่ๆไม่ผ่าน เจ้าหน้าที่ท่านนั้นเขาก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันปีนี้มัน ไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้ พอน้องได้เข้าไปใหม่ ก็ เขาก็ไปคุยกันนะประชุมกันแล้วเขาก็บอกว่า พบ รูปใน Facebook ที่น้องเคยแต่งเป็นผู้หญิง ในเฟซเนี่ยที่น้องบอกให้ระวังเรื่องในเฟซ ใครยังไม่สัมภาษณ์นะไปตรวจดูเฟซตัวเองดีๆ จริงๆว่ามีอะไร ที่มันบ่งบอกถึงเรื่อง หนึ่งเรื่องการแสดงออกนะทั้ง รูปลักษณ์ภายนอกนะคะหรือ ความคิดเนาะ อะไรที่มันสุดโต่งเกินไปหรือบ่งบอกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ไปปิดหรือไปลบซะนะพี่เตือนด้วยความหวังดีนะคะเพราะว่า เนี่ยน้องเจอมาจริงๆแต่อันนี้น้องเป็นเรื่องที่น้องแต่งชุดเป็นผู้หญิงในงานกิจกรรม หลังจากที่น้องได้ไป สัมภาษณ์รอบ2จากกรรมการที่บอกว่า5คนก็กลายเป็นกรรมการ30คนแล้วเขาก็สอบถามเรื่องนี้แหละที่ว่าใน Facebook นะของน้องว่าเป็นยังไง ทำไมถึงได้แต่งหญิงใช่ไหมน้องก็บอกว่า มันเป็นกิจกรรมของโรงเรียนครับถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เพราะเพื่อนเขาทำกันหมด เขาก็ตอบไปแบบนี้และตอบแบบมั่นใจ แล้วพี่ปูก็หลังไมค์ถามว่าน้องแต่งเพราะกิจกรรมจริงไหม มีการเบี่ยงเบนอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกไม่ผมแต่งเพราะกิจกรรม ก็ทำให้กรรมการที่สัมภาษณ์ใหม่เขาก็โอเคขึ้น แต่พี่ก็ยังบอกไม่ได้หรอกนะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันไม่เคยมีนะแบบนี้ที่แบบเขาเรียกมาคุยใหม่ซ้ำแล้วตรวจสอบ พี่ก็เลย เข้าไปดูเฟซของน้อง หน้าน้องหวานจริงๆ แล้วมีแบบมันดูแล้วมันนั้นได้เนาะ พี่ยังบอกเลยว่าโชคดีนะที่เขาแบบเรียกมาคุยซ้ำอีกรอบนึงอะ ไม่งั้นอาจจะแบบอยู่ๆตกไปเฉยๆก็ได้ แต่ดีว่าเขามาคุยใหม่ แล้วก็แบบกรรมการแบบชุดใหญ่ระดับสูงทั้งนั้นเลยที่มาคุยอะ เนาะ ก็ถ้าใครมีอะไรระวังไว้ไปลบไปปิดอะไรซะก็ได้นะคะ นะ เพราะว่าอดีตเราอะ แก้ไขมันย้อนไปไม่ได้ เราลบซะก่อนที่จะใครมาได้เห็นนะ เดี๋ยวขอขอบคุณด้วยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยว พี่อยากอวยพรนะ ให้น้องผ่านไปได้ด้วยดี แล้ววันที่ ผ่านมีรายชื่อ เดี๋ยวอยากให้น้องมาแบ่งปัน ให้กับเพื่อนด้วยตัวเองนะ
มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ